สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านนะคะ พบกับดานะคะ Pete and Da เกษียณในนิวซีแลนด์นะคะ วันนี้ค่ะจะมาแชร์ประสบการณ์นะคะ การตรวจภายในที่ต่างแดนนะคะ ก็คือว่านะคะที่นิวซีแลนด์นะคะ ถ้าใครที่ได้ Resident นะคะ หรือว่า Permanent Resident นะคะ หรือว่าวีซ่าถาวรนะคะ เมื่ออายุครบ สี่สิบห้า ปีนะคะ ก็คือจะได้สิทธิ์นะคะ ไปตรวจนะคะ มะเร็งปากมดลูกฟรีนะคะ แล้วก็มะเร็งเต้านมฟรีนะคะ แล้วก็ค่ะ ดาก็ สี่สิบห้า นะคะ ครบมาประมาณ เร็วๆนี้นะคะ ที่ผ่านมานะคะ ไม่กี่เดือนนะคะ แล้วก็ ก็วันนี้นะคะ ก็เลยนะคะ ผ่านไปทางคลินิกนะคะ คลินิกนี้นะคะ เราเคยไปใช้บริการนะคะ ดาเคยไปฉีดวัคซีนนะคะ ป้องกันไข้หวัดใหญ่นะคะ กับที่คลินิกที่นี่นะคะ แล้วก็ก็เลยถือโอกาสนะคะ แวะเข้าไปสอบถามในเรื่องของว่าการตรวจมะเร็งปากมดลูกนะคะ หรือว่า pap smear นั่นเองนะคะ พอเราเดินเข้าไปสอบถามเขาก็คือบอกว่าโอเค เขามีสำหรับการดูแลตัวนี้ให้นะคะ มีการตรวจ pap smear นะคะ ก็คือวันนี้ค่ะ ก็คือไม่ได้เสียค่าใช้จ่ายเลยนะคะ ก็คือเข้าไปนะคะ ก็ซักประวัตินะคะ เขาก็ซักประวัติเราว่าเราถือวีซ่าถูกต้องไหมนะคะ เป็น resident จริงไหมนะคะ แล้วก็อายุครบ สี่สิบห้า ปีจริงไหมนะคะ ก็คือเขาเช็คพอเขาเช็คประวัติเสร็จแล้วนะคะ ก็ อันนี้ก็คือพูดในเรื่องของขั้นตอนกันไปเลยนะคะ พอเช็คประวัติเสร็จแล้วนะคะ ก็ไปนั่งรอด้านในนะคะ แล้วก็พยาบาลนะคะ แต่จริงๆวันนี้เป็นคุณหมอนะ คุณหมอนะมาคุยด้วยเลยนะคะ เป็นด็อกเตอร์นะคะ คุณหมอ แต่จริงๆต้องเป็นพยาบาลนะคะ ก็เข้ามาคุย กับเรานะคะ เสร็จแล้วก็จากนั้นนะคะ ก็พยาบาลก็จะมา ชั่งน้ำหนักวัดความดันสอบถามประวัติเรานะคะ เสร็จแล้ว เขาก็จะให้เรานะคะเป็นที่ test นะคะ ที่นี่ค่ะก็คือค่ะก็คือว่าที่นี่นะคะเขาจะมีที่ test นะคะให้เราไปทำเองนะคะ ก็คืออ่าเป็นเหมือน เป็นเหมือน cotton bud เหรอ เป็นเหมือนสำลีอะนะคะ แล้วก็ ล้วงเข้าไปนะคะ แล้วก็จบ แล้วก็มีน้ำยาให้เรานะคะ เสร็จสรรพแล้วต้องทำสามตัวเลยนะคะ วันนี้ถ้าเป็นที่เมืองไทยนะคะ เป็นที่เมืองไทยคุณหมอน่าจะล้วงเองนะคะ <laughs> ใช่ไหม คุณผู้หญิงที่เคยที่เคย มีประสบการณ์ตรงนี้นะคะ จะทราบเนาะ ใครที่เคยมีบุตรหรือว่าอะไรอย่างนี้นะคะ ต้องต้องได้ตรวจนะคะ แล้วก็ วันนี้ค่ะ คุณพยาบาลก็ซักประวัตินะคะ ในเรื่องของว่ามีมีญาติใครเป็นเบาหวานไหมมีอะไรไหมซักประวัติเรามีความดันมีอะไรไหมอะไรเงี้ยค่ะ ก็พอดีว่าป้าดานะคะ มีมีป้านะคะ เป็นเบาหวานเนาะ ก็คือ เขาก็เลยให้สั่งให้ไปตรวจแลบนะคะ ก็คือตรวจวันนี้ก็ได้ตรวจทั้งเบาหวานแล้วก็ความดันนะคะ ตรวจแลบด้วย เสร็จแล้วนะคะ ก็เขาคงจะนัดทุกๆสามปีนะคะ แล้วก็ ในเรื่องของมะเร็งปากมดลูกนะคะ ตัว pap smear ใช่ไหมคะ ตัวนั้นแล้วก็อีกตัวหนึ่งนะคะมะเร็งเต้านมนะคะ อันนี้ก็ต้องมีนัดไปตรวจอีกเหมือนกันนะคะ ก็ขอฝากไว้นะคะสำหรับท่านคุณผู้หญิงนะคะ ท่านใดนะคะที่อายุ สี่สิบห้า ปีขึ้นไปที่นี่นะคะ เขาจะประชาสัมพันธ์แล้วก็รณรงค์เยอะนะคะในเรื่องของใครที่อายุ สี่สิบห้า ปีเนี่ยเขาจะให้ไปตรวจตรงนี้นะคะ แล้วก็ที่เมืองไทยอ่ะดาคิดว่าฟรีเหมือนกันนะดาไม่แน่ใจดาไม่ได้ศึกษาตรงนี้นะคะแต่ว่าดาเคยเห็นพี่สาวดาคือมีที่ตรวจที่อนามัยกับที่โรงพยาบาลของรัฐด้วยนะคะ ตรงนี้ก็ก็ฝากไว้นะคะ ท่านใดที่อายุ สี่สิบห้า ก็ดูแลสุขภาพนะคะ เข้าไปตรวจได้นะคะ หรือว่าโปรแกรมของที่เมืองไทยเป็นยังไงนะคะ แต่ว่ายังไงซะอย่าละเลยตรงนี้นะคะ ตรวจไว้แต่เนิ่นๆดีกว่านะคะ รักษาแต่เนิ่นๆดีกว่านะคะ ก็คลิปนี้ไม่มีอะไรมากนะคะ ถ้าพูดผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ แค่มาแชร์ประสบการณ์ในเรื่องของอการไปตรวจสุขภาพนะคะ ตรวจภายในนะคะที่ต่างประเทศ แล้วก็ที่สำคัญนะคะ ถ้าเรายังไม่ได้ภาษาอย่างวันนี้เนาะคุณพีคนะคะ ก็ต้องไปกับดาทุกที่เลยนะคะ เพราะว่าภาษาอังกฤษเรายังไม่ยังไม่ค่อยได้นะคะ ยังไม่แข็งแรงเวลาคุณหมอถามอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราก็จะไม่ค่อยเข้าใจนะคะ แล้วเวลาไปตรวจแลบไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ บางทีศัพท์ก็จะเป็นศัพท์เฉพาะด้วยนะคะ ก็เลยว่าอืมก็ต้องก็ต้องทราบในเรื่องของภาษาด้วย แล้วก็แฟนก็ต้องดูแลด้วยตรงนี้นะคะ ก็คือฝากไว้ทุกท่านนะคะ ก็คือเป็นการแชร์ประสบการณ์ที่นิวซีแลนด์นะคะ แล้วก็ถ้าท่านใดที่อยู่นิวซีแลนด์นะคะ ก็ครบ สี่สิบห้า ปีแล้ว รับวีซ่าถาวร Resident นะคะ ก็อย่าละเลยนะคะ ไปตรวจสุขภาพนะคะ คลิปนี้ฝากไว้เท่านี้ ไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย